เจอกับเพื่อนๆวันนี้ก็ผมมาแนะนำว่าเพื่อนๆปลูกผักมือใหม่สำหรับมือใหม่ในการปลูกผักก็คือต้องเจอปัญหาอะไรมั่ง ก็ช่วงหน้าฝน ก็มีแมลงแตกตัวออกมามากนะครับ หลายชนิดก็คือมีมด ก็คือ ปัญหาที่ว่าจะเจออันดับแรกๆก็คือตอนหว่านเมล็ดนะครับเตรียมดินแล้วหว่านเมล็ดก็คือจะมีมดมากัดกินเมล็ด ก็คือ ถ้าเมล็ดได้ออกก็ยังมีปัญหาอีกที่นึงปัญหาอีกที่ก็คือ ตั๊กแตนหลายชนิด จิ้งหรีดหลายชนิดมากัดกินตอนอ่อนอีกที่นะครับมันเป็นปัญหายากมากสำหรับปลูกผักในตอนนี้ ก็ ว่าจะเปิดก็ออกเร็วมากนะครับ ก็ผมได้ออกแบบกระถางแต่ว่าตอบแต่ว่าแก้ปัญหาในจุดนี้นะครับ กระถางนี้ก็คือประหยัดน้ำประหยัดอาหารป้องกันมดแมลงขึ้นทำลาย แล้วก็ ปลูก ตัวแตงฟ้าได้ก็มีระบบเก็บน้ำต้องชันตั้งระดับน้ำได้ตามต้องการนะครับ ก็แยกชิ้นส่วนได้30ชิ้นนะครับ ก็คือเพื่อแก้ปัญหา ข้างต้นที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับ ก็เป็นเปื้อนซีเมนต์เป็นเปื้อนดิน ก็คือไม่เลอะเทอะนะครับระบบการใช้งาน นี่จงพ้นตกก็ตั้งระดับน้ำได้ตามต้องการนะครับ นี่ก็คือตั้งระดับน้ำตอนฝนตกแม่น้ำท่วมกั้งนะครับนี่เพิ่งฝนเพิ่งตกไปที่ผ่านมา ก็มีว่าวควบคุมน้ำนะครับข้างหน้านี่ ว่าวควบคุมน้ำ คือตัวนี้สมมติว่า เปิดน้ำมาจากรถต้นพักก็จะลบไปเก็บแต่เดิม ฝนแรงจัดก็คือล็อกน้ำไม่ได้ ก็ให้เปิดมาเลยเพิ่มเติมนะครับ ก็ เพื่อนๆที่ว่า สนใจกระทั่งแบบนี้นะครับก็คือ ก้าวมาเลยวิดีโอเพิ่มเติมได้ จองของผมก็สอนวิธีการผลิต ค่ายวิธีการผลิต ก็ ให้ก้าวมารายละเอียดเพิ่มเติมได้ ก็เหมือนยกตัวอย่างว่าสอนวิธีการผลิตก็คือ เพื่อนๆโอนเข้าบัญชีผม100 บาทก็เพื่อนๆก็มาเรียนรู้ ศึกษาแล้วก็ ผลิตเองเป็นอาชีพเสริม เป็นอาชีพหลัก หรือว่าอย่างน้อยๆก็ได้ปลูกผักกินเอง ก็เรื่องลิขสิทธิ์ก็คือ ไม่ต้องกลัวนะครับผมขายแบบนี้กับคนต่างประเทศ ก็ได้ทำคลิปวิดีโอไว้หลายตัวแล้วก็คือให้เพื่อนๆมาเลยเพิ่มเติม เพื่อนๆที่เจอกันคลิปนี้ก็คือกดก้าวมาจองของผมนะครับกดก้าวมาจองผมแล้วก็ขึ้น พอก้าวมาหน้าจอแล้วก็ขึ้นไป กดแต่ playlist นะครับมันมีแต่ว่า playlist กับวิดีโอก็คือกด playlist มันจะมีระบบการผลิตกระตั้งประหยัดน้ำ ก็ได้ลงรายละเอียดการผลิตไว้แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆก็มาเลยเพิ่มเติม ก็สำหรับเปิดไม่ สำหรับเปิดติดตามมาแล้วก็ขอบคุณนะครับนะก็ว่างๆก็มาเยี่ยมชม วิดีโอกันบ่อยๆนะครับเพื่อนๆก็ทักทายคอมเมนต์กันมาได้ใต้คลิปนะครับนะก็คลิปนี้ตอนนี้ก่อนนะครับนะสวัสดีครับ